Follow Mee และ Railway Angel ใน อี พี นี้ครับ เราพาทุกท่านไป Usui Railway Park ครับ จากโรงรถจักรเก่า สู่พิพิธภัณฑ์รถไฟ ท่ามกลางหุบเขาแห่งจังหวัดกุนมะครับ ไปครับ เราติดค้างแต่ อี พี ที่แล้วครับ ที่ยังไม่ได้นำเข้าไปชม เราพาชมแค่ด้านหน้าตามคลิปที่เห็นนี้เลยครับ แต่คราวนี้พี่หมีจะพาเข้าไปชมครับว่าด้านในมีอะไร ออกตัวก่อนนะครับ ว่าวันที่พี่หมีถ่ายทำเนี่ยนะครับ มันเป็นวันธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศก็จะเงียบเหงาหน่อย แล้วคนไม่คึกคักแบบวันที่ถ่ายคลิปล่าสุดนะครับ ตอน อี พี หนึ่งศูนย์สอง นะครับ ที่นั่งรถจากไอ้น้ำ เอส แอล กุนมะ Yokokawa ไปที่นี่นะครับก่อนจะไปชมบรรยากาศด้านในนะครับ พี่หมีพาย้อนอดีตนิดนึงนะ จากคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือให้ชมโรงรถจักรทางด้านนอกกันก่อนนะครับ ที่รถบัสเนี่ยวิ่งผ่านไปครับ เราชมด้านนอกของ Usui Railway Park กันก่อนครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะ อาคารที่เห็นใหญ่ๆตรงนี้นะครับ เป็นเทศกาลค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แต่น่าเสียดายว่าคลิปนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าพี่หมีแบตหมดซะก่อนนะ วันที่ไปถ่ายนะครับ ก็เลยถ่ายได้แต่บรรยากาศด้านนอกเท่านั้นเองครับ ซึ่งคลิปชุดนี้นะครับ พี่หมีถ่ายจากรถบัสนะครับ ที่พี่หมีนั่งจาก Yokokawa นะครับ จะข้ามไปที่คารุอิซาวะนะครับ รถบัสก็จะวิ่งผ่านด้านข้างนะครับของ Usui Railway Park แบบนี้นะครับ ที่เราเห็นกัน ซึ่งรายละเอียดในคลิปที่แล้วเนี่ย พี่หมีก็ลงรายละเอียดเส้นทางไว้ให้ดูแล้วนะครับ ว่ารถบัสวิ่งยังไงนะครับ และก่อนจะเข้าไปชมนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Mee ของเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย คลิปนี้นะครับ ก็เริ่มต้นกันที่เดิมครับ สถานีทาคาซากิเจ้าเก่าครับ ไปครับ เราเดินเข้าสถานีไปกันเลยจ้า วันนี้นะครับ ขบวนรถของเราจะออก สิบโมงยี่สิบสาม นาทีนะครับ เทียบชานชาลาที่ห้าครับ รถขบวนนี้จะวิ่งเกือบทุกชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพลาดขบวนนี้ก็รออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยทีเดียวครับ นู่นนะครับ มาแล้วครับ รถที่เราจะนั่งวันนี้นะครับ เป็น อี สองหนึ่งศูนย์ อี เอ็ม ยู ครับ รถยาว สี่ คันนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ส่วนมากสายนี้ สี่ คันก็ยังไม่ค่อยเต็มเลยครับ เขาก็วิ่งสั้นๆแค่นี้แหละครับรถมาถึงแล้วนะครับ พี่หมีก็เลือกคันนี้เลยครับ ขึ้นคันที่สี่นี้เลย ว่างเชียวคันสี่ถ้าไม่มีผู้คนเลยครับ แล้วรถก็ออกเดินทางกันครับ ตอนนั่งรถจากไอ้น้ำเราชมวิวฝั่งขวามาแล้วนะครับ ขบวนนี้ให้ชมวิวฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ ก็จะมีถนนนะครับที่วิ่งไป Yokokawa นะครับ ที่เลียบกับทางรถไฟแบบนี้เลย ภูเขาก็สวยๆแบบที่เราเห็นนี่แหละครับ
シーエス線をご利用くださいましてありがとうございました。
Thank you for riding with J R East.
ชั่วโมงนะครับ เราก็มาถึงที่สถานีปลายทางกันแล้วจ้า
Yokokawa นะครับ มาถึงแล้ว เราก็จะเดินต่อไปทางนี้นะไปที่ Railway Park นะครับ จริงๆ อยากไปไกลกว่านั้นนะแต่ว่ามันเดินไปยากมากเลยเขามี trail เดินนะ แต่ว่ากลัวหลง เนี่ยเดินตามทางไปเรื่อยๆ ไปถึงสะพานนี้ไปถึงสถานีตรงนี้ จะไปแล้วกลับมาก็ต้องเดินกลับมา
มาถึง Yokokawa นะครับ ก็ต้องกินนี่ครับข้าวอบ Yokokawa นะครับ เป็นข้าวอบร้อนๆเลยนะครับ เมื่อก่อนใช้หม้อดิน ตอนนี้ใช้เป็นหม้อเซรามิกแล้วครับ อือหือออกมาแล้วดูน่ากินเลยนะครับ มาถึง Yokokawa พลาดไม่ได้นะ ลองเมนูนี้ด้วย
นี่ Railway Park นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปแต่ว่าก่อนอื่นขอไปสำรวจตรงนี้ก่อนว่า ถ้าเราเดินไป อันนี้คือทางที่ไปรถไฟเก่าอะเมื่อก่อนรถมันจะวิ่งเข้าไปในนี้ แล้วขึ้นทางเนี้ย สี่จุดเจ็ด กิโลเดิน เก้าสิบ นาที ไหวไหมวะ ทางก็อย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้ มาครับ เราเข้าไป Railway Park เหมือนเดิมครับ ที่นี่เคยมาแล้วแต่ว่าวันนี้ก็จะมาอีก ได้ตั๋วมาแล้วนะเจ็ดร้อยเยน ก็เข้ามาด้านในแล้วนะครับ สะพานจริงไม่ได้ไปดูสะพานปลอมไปก่อนนะ มันมีสะพานจริงอยู่ห่างไปห้ากิโล แต่ต้องเดินไปอ่ะ ข้างในสวนสนุกรถไฟครับของเด็กๆ ของน้องๆหนูๆ แต่ว่าเราไปข้างในกันเลย ที่นี่เป็นบ้านของนั่นแหละฮะรถจักร อี เอฟ หกสาม แล้วก็ที่ต้องใช้ อี เอฟ หกสาม เพราะว่าเนี่ยครับ มันจะต้องลาก E รถชุดเนี้ย คุ้นไหม E สามแปดหนึ่งไงที่เราไปนั่งมา แล้วก็ ต้องใช้ฟันเฟืองนะครับในการไต่เขาขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นโรงรถจักรของ อี เอฟ หกสาม ที่เข้ามา standby อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่คือ คีห้าหนึ่งแปดเก้านะครับที่ ปลดระวางแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็แทบไม่เหลือสักคันแล้วมั้ง เดี๋ยวพาขึ้นไปชมข้างใน อี เอฟ หก เอ่อ คีห้าหนึ่งแปดเก้ากันนะครับ นะครับ เหลือไม่กี่คันแล้วแหละตอนนี้ คาดว่าไม่ได้วิ่งกันแล้วมั้ง เนอะ ออกมาสุดแค่นี้ครับ รถพอหอนะพ่วง พนักงาน หน้าตาก็เหมือนพอหอบ้านเราอะ อย่างที่บอกอะตรงนี้มันเป็นโรงรถจักรเก่าไง อุ้ย ล็อกนะครับ มี หม้อต้มน้ำ ไม่ใช่รถพอหอดีนี่มันรถโดยสาร รุ่นเก่าอะ ไปครับเราขึ้นไปเล่นบน อี เอฟ หกสาม กันดีกว่า
ด้านซ้ายมือนะครับจะเห็น simulator นะครับมี simulator ให้เล่นด้วยนะ แต่วันนี้เราจะขึ้นไปบนคันนี้ครับไปถ่ายรูปเป็นพอขอรอคันนี้กันดีกว่า พี่หมีชอบพิพิธภัณฑ์แบบนี้นะครับก็คือเราสามารถเดินเข้าไปดูได้เลยว่าในรถเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับแล้วก็ทดลองนั่งเองก็ได้เนี่ยลองนั่งแล้วก็ลองเป็นคนขับเองเลย
รถจักรไฟฟ้านะครับ อีเอฟ หกสาม
รถจักรเก่าไก่คันหนึ่งนะครับ อี ดี สี่สอง นะครับรุ่นแรกที่ขึ้นเขานะครับ
น้องซ่อนอยู่นี่จ้า อยู่ในโรงเก็บอย่างดีเลย เราเดินจากโรงรถจักรนะครับ ก็เดินขึ้นมาด้านหลังครับเราก็จะมาถึง ส่วนที่เป็น Railway Park หรือว่า เป็นย่านจอดรถอันเดิมนะครับ นู่นเพียบเลย
เดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไปดูนะครับเอาเท่าที่เราดูกันได้นะจริงๆเราพี่หมีอยากไล่ถ่ายเรียงคันเลยนะครับแต่เสียดายว่าแบตเตอรี่มันไม่อำนวยนะแล้วก็ไม่เอาที่ชาร์จไปด้วย
รางรถไฟจิ๋วของเรา คีห้าห้าแปด สี่ห้าสามห้า นั่นคีห้าสองศูนย์ครับ จอดอยู่นู่น ส่วนบนนู้นคือกอง อี เอฟ หกสาม นะครับ
สองคันที่ลูกศรชี้นั้นยังวิ่งได้นะครับ จ่าย สามหมื่น เยนก็ไปขับได้นะ
รถปั้นจัน อารมณ์อะไรรู้ไหมเหมือนเราวิ่งเล่นในสวนสาธารณะที่มีแต่รถไฟอ่ะ เออรถไฟเต็มไปหมดไงเราก็วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเลย เนี่ยเต็มไปหมดเลยรถไฟเพียบเลย เราก็แบบวิ่งไปวิ่งมาระหว่างขบวนนู้นขบวนนี้อะไรเงี้ย ที่เนี่ยชอบจังเลย จริงๆเคยมาแล้วนะครับ แต่ว่า วันนี้อยากมาอีกรอบหนึ่งก็เลย ลองมาเดินเดินดู แต่ว่าวันนี้เขากลัวเราซนนะเขาก็เลย ปิด รถทุกคันล็อกไว้เรียบร้อย เพราะรอบก่อนมานี่ซนขึ้นทุกคันเลย เนี่ย อี เอฟ แปดหนึ่ง อันนี้ก็ เพื่อนยังวิ่งอยู่เลยอะ อี เอฟ หนึ่งหกห้า อี เอฟ หนึ่งห้าหนึ่งหกห้า
ก่อนจะจบกันไปนะครับ พี่หมีฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพจ Railway Angel และ YouTube ช่อง Follow Me ของเราด้วยนะครับ เดินถึงตรงนี้นะครับ ก็เกิดการแบตหมดกลางอากาศจ้า ภาพตัดไว้ตรงนี้เลย จึ๊ก หายไปเลยครับ อ่ะ ให้ชมภาพรวมๆอีกทีนึงละกันครับ จะได้เป็นการแก้ตัวนะ